หลังกินยาจิตเวชแล้วมีความรู้สึกอยากลุกเดินทั้งวันเลยนะครับ ใครเคยมีอาการนี้ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ อันนี้เป็นผลข้างเคียงที่พบได้บ่อย เวลาที่กินยากลุ่มยาต้านโรคจิต นะครับ อาการเป็นยังไงถ้าเป็นไม่เยอะนะฮะ นั่งเฉยๆแล้วจะรู้สึกว่ามันกระวนกระวายใจกระสับกระส่าย จนบางทีต้องขยับขาไปมาตอนที่นั่ง เพื่อจะได้สบายใจขึ้น ถ้าเป็นเยอะหน่อยก็จะลุกเดินทั้งวันนะไม่หยุดเลย นะครับ ถ้าเป็นไม่เยอะนั่งเฉยๆมันกระสับกระส่ายกระวนกระวาย มันจะมีความรู้สึกหงุดหงิดง่ายทำอะไรก็หงุดหงิดนะครับ บางทีถ้าเป็นเยอะเนี่ยมันจะรู้สึกบางทีก้าวร้าวมากขึ้นหงุดหงิดมากขึ้นใส่คนอื่นนะครับ ถ้าเป็นเยอะมากๆ มันทรมานมากๆ บางคนมีความคิดไม่อยากอยู่เลยก็ได้โดยอาการนี้นะครับเรียกว่า akathisia นะครับ มันพบได้บ่อยในกลุ่มยาต้านโรคจิตเนาะชื่ออะไรบ้าง haloperidol risperidone aripiprazole lurasidone quetiapine นะฮะหรือแม้กระทั่งกลุ่มยาที่เป็นยาต้านเศร้าเองที่เป็นกลุ่ม SSRI เนี่ยก็อาจจะพบได้ การรักษานะครับก็ต้องแจ้งแพทย์ว่ามีอาการนี้นะครับ แพทย์อาจจะลดขนาดยา เปลี่ยนยา นะครับ แล้วบางทีก็จะมียาที่ให้เพื่อลดอาการพวกนี้ เช่นยากลุ่มเบนโซไดอะซีปีน ยาชื่อ lorazepam นะฮะ ตัวอื่นก็จะเป็นยากลุ่ม beta blocker ให้ตัว propranolol ก็ช่วยลดอาการได้ กลุ่มสุดท้ายก็จะเป็นยาชื่อ ACA นะครับเพื่อลดอาการข้างเคียงตรงนี้นะครับ ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องผลข้างเคียงยาจิตเวชก็ลองถามได้ในคอมเมนต์นะครับ ฝากกดหัวใจกดติดตามให้หน่อยนะครับ